นี่นะครับต้นพันธุ์นะครับผม มีต้นพันธุ์อยู่3ต้นนะครับ น้ำหวานนะครับ แต่ เพาะพันธุ์เนี่ยเพาะยากนะครับไม่ค่อยมีที่ไหน เคยมีคนมา ขอซื้อขอไปนะครับก็ไป ปลูกไม่ขึ้นนะครับ อันนี้นะ ก็บอกว่ามันข้าวยานะครับ ใครสนใจนะครับก็ จะเอาไปปลูกนะครับก็สั่งจองกันมาได้นะครับ เพาะนะครับเพาะ มะพร้าวแดงนะครับมะพร้าวไฟ นะครับ หายากนะครับข้าวยานะครับก็ แล้วก็เพาะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ มีที่เริ่มงอกแล้วก็มีนะครับ สวัสดีครับ พบกับหลวงเอ๋คนเดิมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ จะมาทำมะพร้าวแดงนะมะพร้าวไฟมะพร้าวแดงนะครับข้าวยานะครับ เพาะ หน่อนะครับนี่งอกเริ่มงอกแล้วก็มี นะครับ มันข้าวยานะครับแล้วก็ เพาะขึ้นยาก นะครับนี่ น้ำหวานนะครับอันนี้ลูกเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับก็ หลายคนมาขอไปนะมาขอไปมาขอซื้อไปก็ไปปลูกไม่ขึ้น เพาะไม่ขึ้น นะครับก็ บางคนเอาไปทำบอนไซก็ได้นะครับอันนี้ทำบอนไซก็สวย นะครับก็ ใครสนใจนะครับก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวราคา ก็มาคุยกัน นะครับก็ ทยอย สั่งมาเรื่อยๆได้นะครับถ้าสนใจนะครับอันนี้น้ำหวานนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับ นี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะ ส่วนมากแล้ว มันจะ ไม่งอก มันจะแห้งไปเลย นะไม่งอก ที่ไหนมีบ้างฮะอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับหายาก เพาะพันธุ์ยากนะครับก็ สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสั่งจองกันได้นะครับจำนวนมีไม่มากนะครับมีไม่เยอะ แต่ทยอยได้นะครับถ้าสั่งก็ จะทยอยทำไว้ให้ได้นะครับ ผมมีต้นพันธุ์อยู่3ต้น นะครับ เคยมีคนมาสั่งมาแต่ ช่วงนั้นผมไม่ได้ว่างทำให้นะครับ ก็ทิ้งว่ามันไม่ค่อยงอก อันนี้ก็ทำไว้ก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ก็ ฝนตกนะครับร้อนมากวันนี้นะครับเหงื่อท่วมเลยนะพอดี สอยมะพร้าวนะครับสอย เอาลงมาก็ มันแห้งบนต้นนะ น่าจะยังขึ้นอยู่ ทำบอนไซก็สวยนะครับ ตอนนี้ที่มี ออกหน่อมาบ้างแล้วนะก็มีอยู่ประมาณ20 30นะครับ20 30หน่อ20หน่อนะครับที่มีงอกแล้วนะครับก็ สนใจนะครับก็สอบถามมาได้หรือว่า จะอยู่ใกล้ๆไว้มาดูก็ได้นะครับ ที่บ้านนะครับ ร้อนมากที่ไหนฝนตกบ้างครับ นี่ เดี๋ยว ผมพาไปดูนะครับที่ มันออกหน่อมาแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งจะออกนะครับผมเพิ่งจะทำไว้ สัก2 วัน นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ ออกหน่อมาแล้วนะครับนี่เริ่มยาวแล้วครับ ใครสนใจนะครับจะเอาไปปลูกไว้ ทำ ยานะครับหรือว่า จะไปทำบอนไซก็ได้นะครับสวย ครับนี่ หน่อออกมาก็จะแดงเลยนะครับ นี่ เขาบอกว่ามันเอาเข้ายาเกี่ยวกับ เลือดลมของ ผู้หญิงเนี่ยนะครับ คนที่เป็น ไข้ทับฤดู นะครับก็ จะเอาเนี่ย เอามะพร้าวแดงเนี่ย มะพร้าวไฟเนี่ย เอาไปต้ม กับ อะไรอีก 2-3 อย่างนะครับแล้วก็กินน้ำ นะครับอันนี้ เคยมีคนมาขอไปนะครับก็เอาไปปลูกเองก็ไม่ขึ้นนะครับปลูกที่บ้านปลูกเองก็ไม่ขึ้น แต่ที่ เพื่อนเอาไปทำบอนไซนะครับสวยมาก แต่เอาที่ งอกหน่อไปแล้วนะครับเราก็เอาไปทำเองนะทำสวยมากเพราะว่าต้นมันจะสีแดง นะครับก็ สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ สั่งจองเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำเอาไว้ให้ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับขอบคุณ FC นะครับทุกๆคนนะครับขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับขอบคุณ ที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ